สวัสดีค่ะ พบกับครูอ้อม วิชาวิทยาศาสตร์ป .6 วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราเริ่มกันเลยค่ะ หน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารมีดังนี้ 1. ปาก ในปากประกอบไปด้วยฟัน ซึ่งทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหาร ลิ้นทำหน้าที่ในการคลุกเคล้าอาหารให้เข้ากัน ต่อมน้ำลายทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยออกมาเพื่อย่อยอาหารประเภทแป้ง 2. หลอดอาหารทำหน้าที่เป็นทางลำเลียงอาหารให้ลงสู่กระเพาะอาหารค่ะ 3. ตับทำหน้าที่ในการผลิตน้ำดี แล้วจะถูกเก็บไว้ในถุงน้ำดี เพื่อย่อยอาหารประเภทไขมันค่ะ 4. กระเพาะอาหารทำหน้าที่ในการผลิตน้ำย่อย เพื่อย่อยอาหารประเภทโปรตีน แล้วจะบีบรัดตัวเพื่อให้อาหารคลุกเคล้าเข้ากับน้ำย่อยค่ะ 5. ตับอ่อนทำหน้าที่ในการผลิตน้ำย่อย เพื่อย่อยอาหารประเภท แป้ง ไขมัน โปรตีน และส่งไปยังลำไส้เล็กค่ะ 6. ถุงน้ำดีทำหน้าที่ในการเก็บน้ำดีที่ผลิตมาจากตับ และส่งไปยังลำไส้เล็กค่ะ 7. ลำไส้เล็ก การย่อยอาหารทุกประเภทจะสิ้นสุดที่ลำไส้เล็ก สารอาหารจะถูกดูดซึมผ่านผนังของลำไส้เล็ก ไปยังหลอดเลือด ลำไส้ใหญ่ไม่มีหน้าที่ในการย่อยอาหาร แต่จะทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับหน้าที่ของระบบย่อยอาหาร ครูหวังว่าเด็กๆจะกลับไปทบทวนเนื้อหาแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ